แชร์ก่อนขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ อ่าแล้วตอนนี้ใช้เน็ตเราปิด Wi-Fi เนาะพอเลื่อนไปเลื่อนมา Wi-Fi มันหลายตัว สวัสดีตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมูเงินล้านนะคะ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจ้านะคะ อีสานภาคใต้เนาะ ไหมสงค้าไหมสงคาเมื่อเร็วเขาอยู่ร้านเข้าพักปีบุรีรัมย์ค่ะเนาะในเมืองเออ เมืองบุรีรัมย์ค่ะ จังหวัดโนนดินแดงค่ะ ตีเขาเหตุการณ์ค่ะเนาะ มีใครเคยมาไหมคะ หรือมีใครเคยอยู่แถวนี้ไหมนะคะ มาแวะอุดหนุนน้ำเด้อจ้า หมูเงินล้านนะคะ เนี่ย หมูเงินล้าน แล้วก็มีร้าน จำหน่ายหมูสดนะคะ คล้ายๆ ซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆนะคะ ทุกคนอยู่ในอำเภอโนนดินแดงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟค่ะ ที่เราทำงานอยู่นะคะ จะเปิดเก้าโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่มนะคะ
ความเป็นจริงที่โหดร้ายโลกนั้นไม่เคย
นี่ก็เป็นร้านอาหารจ้า
คำว่ารัก
ไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ มันมีเสียงเพลงนะคะ
ไรก็ลืมทุกสิ่ง หลอกลวงกันทั้งนั้น
หมูเงินล้านนะคะ ครัวหมูเงินล้านนะคะ
ให้มันทำลายใจตัวเองหลอกลวง
นี่ก็จะเป็นหลังร้านกาแฟนะคะทุกคน
ให้ฉันตายใจ ก็พอแล้วพอที ไม่มีที่จริงใจ เพราะรัก
เธอ เธอแรงใจ มากไป ไว้ใจ สิ่งที่ทำรักเธอ ฉันได้ใจ มาอันนี้ก็ในสวนนะคะ นั่งดื่มเหล้า ซิวๆไปนะคะ
ไว้ใจเธอมากไป วันนี้ฉันเจ็บช้ำ ยิ่งรักจริง ฉันยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเพียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมูเงินล้านนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจ้านะคะ อยู่ร้านอาหารนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านนะคะ ไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ
นับจากนี้เตือนตัวเองให้จำไว้ไว้ใจใครหมดใจไม่ได้ โปร
เป็นร้านหมูกระทะจ้า วันนี้ลูกค้าค่อนข้างน้อยนะคะ เป็นหมูกระทะสามกิโลเนาะ มีต้นซากุระนะคะ